ดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
จะมาสอน
น้อง จะมาสอนพับใช้แมสกันเองกันและต้องพับตรงนี้มาเลย
อ่า วิธีการ พับแมสใช้เอง วิธีการคือ ผ้าเช็ดหน้ามาพับครึ่ง พับกี่ทบลูก
อืม สี่
ค่ะ พับสี่ทบ พ่อพับยังอ่ะ อ่า
ต่อไปก็อะไรวะ ต่ออย่าง
ต่อไปใส่ยาง เอาของพ่อใส่ยางยัง อ่าต่อไปทำไงต่อคะ
งั้นก็พับตรงนี้ ต่อ
พับครึ่ง
แล้วก็ดึงยาง ก็พับ แล้วดึงยาง แล้วก็ลองสวมใส่ว่ามันพอดีกับเราไหม
อ่าของมนัสลองสวม
อ่าพอดี
พอดีไหมคะ
โอ เค
อ่าพอดีก็ใส่ ของพ่อพอดีไหม ของพ่อทำถูกหรือเปล่าลูก แล้วเราต้องดึงตรงไหน <laughs> ดึงหูเลยเหรอ
มา ดึงดึงตรงนี้ให้หายใจนะ เนี่ยขอดูก่อนหนูลืม
ยังไงของพ่อทำไง พ่อทำถูกหรือเปล่า
ให้ผมมัน
แล้วก็ดึงอะไรดึงผ้า
ไม่ใช่แม่มันมันไม่ต้องดึงตรงนะ
นั่นไงพ่อดึงอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เอ่อ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
อ้าวของหนูลองทำหนูดึงสิ
ทำไมของพ่อมันโผล่มา
พ่อดึงไอ้นี่ลงไป ไอ้ที่โดโดดึงลง เออ เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
อ้าวหนูก็ทำมั้ง อ่ะ
นะ แล้วกัน
โอเค
อืม
อ่ะ
นะ ผม
โอเคเออสวย
อืม
เอาลองไปเทียบกับพ่อสิ นั่งคู่กันสิ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำแมสใช้เองโดยที่ไม่ต้องซื้อ
อืม
เสร็จแล้ว